สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนปาล์มนะคะ ที่ ปลูกไว้ตั้งแต่ เดือนกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบหก แม่นบ่ หกสิบหกหรือหกสิบห้าโอ้ยหลง สวนใหญ่มากเลย เอ้ยต้นใหญ่มากเลยนะคะมันงาม อ่า ดินงาม แล้วก็ พี่สาวก็ปลูกข้าวด้วยนะคะ ปลูกข้าวแซมไปน้ำ หว่านข้าวแซมไปน้ำ ข้าวกับพ่อเกี่ยวแล้วพี่น้อง แต่ว่าจะเกี่ยวยังไงไม่ให้กระทบสวนปาล์ม ก็เป็นเรื่องยากอยู่ <laughs> เพราะว่าเราบ่ได้เกี่ยวมือเนาะ เราไม่ได้เกี่ยวมือนะคะ ความงามของสวนปาล์ม สวยงามมากนะคะพี่น้อง เดี๋ยว น้องสีจะพา ไปชมใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ข้างๆก็จะมีเกี่ยวข้าวจ้ะ ข้างๆก็มีเกี่ยวเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวพอดี เนี่ย รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวนะคะ วันนี้มาได้ได้สองงานเลย <laughs> งานเกี่ยวข้าวกับ ชมสวนปาล์มค่ะพี่น้อง อ่ะมาชมดูนะคะ ความงามของสวนปาล์ม ตอนนี้ตะเวนกำลังตกดินค่ะ แสงมีแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง เขากับเม็ดงามอยู่ ต้นปาล์มก็งาม นี่พี่น้อง ยอดสั้นขึ้นงามอยู่ เนื่องจากว่าดินใหม่ดินดี ปาล์มสองปีพี่น้อง ปาล์มสองปี สวยเสมอกันงามอยู่นะคะ โอ้ยอยู่ไกลๆก็เป็นป่าอ้อยพี่น้อง เดี๋ยวน้องสีจะจะไปถ่ายคลิปเกี่ยวข้าวให้ดู ด้วยนะคะ พอดีได้โอกาสเลย ได้โอกาสมาทำคลิปเกี่ยว สวนปาล์มแล้วก็ได้คลิปเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ งามบ่พี่น้องปาล์มสองปี เพิ่นว่านเขาใส่น้ำศศิภาได้มาช่วยปลูกอยู่ กุมภาหกห้า หกห้าหกหกหกเจ็ด มันก็ครบสองปี เนี่ยใบใบมันถึงอัน แมลง แมลงกินนะคะ เลยอายเพิ่นก็เบิ่ง ได้บ่ทั่วถึง เบิ่งได้ตามกำลังนั่นล่ะ แต่ก็ถือว่า ก็ถือว่าสวยงามค่ะสวยงามอยู่ นะคะ จากที่ จากที่เฮาดูแลบ่ได้เต็มที่แต่ว่าเพิ่นก็งามอยู่งามเสมอกันน่ะนะ สิบไร่แล้วพี่น้อง ดินไหมค่ะดินดี ถือว่าดินดีค่ะพี่น้อง สวยงามเลยทีเดียว สวยงามเสมอนั่นนะเป็นสาว กำลังเป็นสาวสาวทำหน่อยขึ้นไหม ตรงตรงนี้ เอาเพิ่นว่านเขาว่าเหมือนมันบ่ขึ้น สาวซ้ำน้อยขึ้นไหมค่ะ ปีหน้าก็สิสัตว์ยวกเป็นสาวซ้ำใหญ่ ปีฮื้อก็สิแต่งงานมีลูก <laughs> นะ คง อยู่ยงคงกระพันเหมือนคนไทยบ่ได้เด้พี่น้อง เพิ่นต้องรีบเจริญเติบโตต้องรีบผลิตลูกนะคะ เพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่นต้องการลูก งามบ่พุ่น ยอดเพิ่นกำลังซัดขึ้นก็มีเลย ยอดน้อยๆยอดอ่อนน้อยๆได้ฝุ่นได้ปุ๋ยเพิ่นได้ใส่ฝุ่นขี้งัว นะคะ งามคือผู้ชายแหละเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะอันนี้คือใบ ใบที่ถือแมลงกินนะคะพี่น้อง คันเพิ่นแล้วเวียกคันเพิ่นได้มาตัดออกนี่ก็สิไข่อยู่ นะ ตัดออกคือ บำรุงปรุงแต่ง ตัดอะไรที่มันเป็นแมลงก็ตัดมันออกแล้วก็เอา เอาอัน อหย่างล่ะมาไล่มาแรง ตัวนี้ก็งาม ตัวผู้ตัวเมียตัวอะไรก็ไม่รู้ เออ มีทุนเฮ็ดไว้ก็ดีพี่น้องเอ้ย ไว้อนาคตเขาเลี้ยงเราตอนนี้เราเลี้ยงเขา โอ้ยพี่น้อง ตะวันทอแสง ช่วงนี้ต้นปาล์มเขายังไม่ ไม่โตเท่าไหร่ เรายังไม่ได้สร้างผลผลิตอะไรกับเขา เราก็เลยปลูก ข้าวแซมได้ พอโตขึ้นกว่านี้เราก็ยังสามารถใช้พื้นที่ในช่วงช่อง ช่วงว่างนี้ได้นะ ถ้าคนขยันเนาะ ถ้ามีเวลา โอ้ย ยาวสุดสายหูสายตาอยู่พี่น้อง สิบไร่ แต่พื้นที่จะเป็นตัว L นะคะ สุดสายหูสายตาค่ะ พื้นที่สวนปาล์มจะเป็นตัว L อืม งามบ่พี่น้อง โอ้ งาม ผลผลิตที่ศศิภามาประเดิมช่วยปลูกนะคะ ปลูกจริงๆอ่ะปลูกอยู่ต้นหนึ่งนะคะ จำได้ค่ะได้ผลผลิตก็จะเอาไปขายเองนะคะ <laughs> แต่ส่วนที่เหลือนี่ก็จะแอมแปะนะคะ แอมแปะเอื้อยอายเพิ่น โอ้เพิ่นเอามาแซมเลยตัว ฟังคุณเพิ่นว่ามันตายเหลือต้นหน่อยเพิ่นเอามาแซมแล้ว อันนี้เพิ่นก็เอาปลูกเขาเอาเขามาหว่านแซม บ่ให้พื้นที่มันว่างเปล่านะคะ จะได้ผลผลิตจาก อ่า ช่องที่ยังว่างอยู่ ของเดินก็มีคนมาเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าให้วัวด้วยนะคะ ที่ที่แปลงนี้ผืนนี้เป็นที่ของมรดกของคุณพ่อ คุณพ่อบุญเหลือนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็มอบให้เป็น มรดกตกทอด แก่พี่สาวนะคะ พี่สาวกับพี่เขย มาที่นี่เพิ่น ฟังผุนเพิ่นก็มี ฟังน้องมันปลาก็มี เพิ่นก็เลย มองเห็นธุรกิจเห็น ญาติพี่น้องเพิ่น อ่าทำผลผลิต ในสวนปาล์มได้ พี่สาวพี่เขยเพิ่นก็เลย อ่ามีไอเดีย ที่จะสร้างธุรกิจเพิ่นไว้ ไว้ดูแลยาม ยามอ่ายามแก่เฒ่าเนาะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เพิ่นก็เลย สร้างเป็น สวนเกษตร อ่า เกษตรพืชพืชเชิงเดี่ยว พืชเชิงเดี่ยวคือมีพืชชนิดเดียวเนาะ ไม่ใช่สวนผสมแต่เป็นพืชเชิงเดี่ยวคุณ สุดสายหูสายตาอยู่พี่น้อง นะคะ สุดสายหูสายตาอยู่ แต่ว่าฟังนี่สิ สิแม่งกินบ่คุณ สุดๆแม่งกินบ่บ่ขึ้นบ่งามปานใด เดินนี่สิได้ซ่อมแซมหลายอยู่ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นซ่อมแล้วมั้งนั่นเอาต้นมาซ่อมแล้ว ต้องซ่อมค่ะไม่ได้ให้ต้องซ่อมเขาค่ะให้เขาได้ โตทันเพื่อนถึงจะโตช้าหน่อยก็ต้องให้เขา ได้โตบ้างเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เดียวกันมันก็จะได้มีพืชแนวเดียวกัน นะคะ จะได้ผลผลิตแนวเดียวกันไปเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมีตัวอื่นแซม สุดสายหูสายตาพี่น้อง นะคะ โอเคค่ะ ศศิภาก็มาทำคลิปให้พี่น้องดูนะคะใน สวนปาล์มทองสุกปาล์ม นะคะ เท่าแก่ใหญ่ในอนาคต ต้องมีสักวันต้องเป็นของเราเนาะเราไม่ย่อท้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนานะคะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนานะคะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะขอบคุณที่มาติดตามรับชมรับฟัง คลิปของศศิภานะคะที่มาให้กำลังใจศศิภาค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ